สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับจอยอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะมาทำการ reaction เพลง LALISA ของน้องลิซ่าที่เพิ่งไปโปรโมทโซโล่ครั้งที่ สอง ในรายการเพลงของเกาหลีนะคะ ครั้งแรกเราไม่นับนะคะที่ได้รางวัลที่ หนึ่ง ไป ถึงจะได้ที่ หนึ่ง แต่น้องก็ไม่ได้โชว์ ซึ่งครั้งนี้เป็นการโชว์ครั้งที่ สอง อยากรู้แล้วว่า stage นี้นะคะ ฉากจะอลังการหรือเปล่า ชุดจะเป็นยังไง ตื่นเต้นไม่ไหว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
모습만 봐도 알잖아 어두
ว้าว
워 질 때 분홍빛이 나 새하얀 조명 이 날 깨 우 면 번 쩍번쩍 세상을 흔들어
วันนี้ stage สวยมากจ้า ลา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 โอ้ย
What's my name? What's my name?
สวย ชุดเท่มากเลยทุกคน
What's my name? What's my name? 머리를 하얗게 비운 채
โอ
시끄 러운 감정을 태울래.
้
Burn
stage ส่งน้องมากเลยนะคะวันนี้ ชุดก็ดี ไฟก็ด
내 갈 증을 해소할 샴페인 Sip sip 나를 들이켜 그래도 저 높이 내 발이 받들 어 Want you to ring the alarm 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰
ี อื ม เซลาลิสลามิลาลิสลามิ
Call me Lalisa love me Lalisa love me Oh 알잖아 attitude 뭐 더
อืม
The loudest in the room. Just say Lalisa love me
ลิสลามิ
Call me Lalisa love me Lalisa love me Oh
น่ารักจังเลย
뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Baby, get the megaphone, put it on speaker.
สปีกเกอร์
I said I can hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier. Promise there's nothing scarier than if anybody coming gunning for me. Gotta catch a case, gotta be my hand, bam, bam, bam. Hit after hit, throw rocks on my wrist, so I call them Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알 려 내 이름에 다 입 맞춰.
โอ้ เซลาลิสลามิลาลิสลามิ
Call me
ลาลิสลามิลาลิสลามิ
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say
ลาลิสลามิลาลิสลามิ
Call me Lalisa love me Lalisa love me Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
โอ
누구
้
도 비교 못해 그래봤자 you gon' still love me. You need some L A L I S A 지금 너의 두 눈앞에 서 있는 내 이름을 기억해. Love you some L A L I S A.
อ้าวไม่ใช่ มาแล้วตอนนี้
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 거쳐 여기까지 run for the throat. Being the greatest of all time in
แฟนตาซี
새까만 핑크빛 왕관 belongs to we.
Sweet LALISA LALISA
하늘 위 당당해. LALISA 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 저들은 날 원해.
LALISA LALISA LALISA
Catch me if you can. LALISA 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 LALISA.
Say LALISA
Love me, LALISA, love me. Call me LALISA, love me, LALISA, love me.
Lisa โอ้
알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say
LALISA love me LALISA love me.
Call me LALISA, love me, LALISA, love me.
โอ้
알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
โอ้ลิซ่า สวยมาก สวยมากเลยทุกคน โว้ stage นี้ไม่แกงนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลง LALISA ใน stage ของรายการ MBC Music Core ค่ะ เย้ ซึ่งถือว่า stage นี้นะคะ ไม่แกงคนดูไม่แกงบิงนะคะ เพราะว่า stage ดีมากส่งน้องชุดสวยคือแบบออร่าจับมากๆ จากสีเงินสีทองคือเป็นสีมงคลของลิซ่าไปเลยค่ะ แต่ก็ว่าไปนะคะ วาย จี นี่ขับเคลื่อนด้วยแรงด่าหรือเปล่าคะ เพราะว่าโดนกระแสดราม่าเยอะมากๆสำหรับ stage ของลิซ่าที่การโชว์การแสดง stage ของลิซ่าที่ผ่านมาเนี่ย ฉากไม่ค่อยปังเอาซะเลย stage ไม่ค่อยปังเอาซะเลยเล่นแต่กับจอ แอล อี ดี ที่เปลี่ยนแค่สีเปลี่ยนแค่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า stage นี้ให้อภัยนะจ๊ะ ดีจ้ะชุดสวยแดนเซอร์ดีคือแบบ เหมือนลิซ่าจะผมสั้นขึ้นด้วยนะ อาจจะแบบไปตัดผมมาเพิ่มอย่างนี้เนาะ แต่คือสวยมาก สวยมาก พอใจ happy ขอให้น้องลิศได้ที่หนึ่งได้ถ้วยเยอะๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะลิซ่าเหมือนจะมีข่าวว่าจะไปงานแฟชั่นโชว์ของปารีสแฟชั่นวีคนะคะ ก็ให้ทุกคนติดตามดูน้องด้วยซึ่งพี่ซู พี่จีซูกับแชงนะคะ ได้ไปเมื่อเช้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ข่าวต่อไปคาดว่าจะเป็นข่าวของน้องลิซ่าแล้วก็เจนนี่ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะไปติดตามน้องกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ใจด้วยค่ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิป reaction เยอะๆ แบบนี้เรื่อยๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้อิ่มเอมมากเลยทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย